ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทดสอบแป้งและน้ำตาลนะคะ โดยเราจะเอา หลอดที่เราทดลองไว้ตั้งแต่ตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่3เนี่ยนะคะ มาแบ่งสารละลายในหลอดเนี่ยเป็น 2 ส่วนนะคะ ก็คือ แบ่งเป็น2หลอดนะคะ เพื่อจะทดสอบแป้งและน้ำตาลนะคะ โดยการทดสอบแป้งเนี่ยเราก็จะใช้ไอโอดีนเป็นตัวทดสอบนะคะ โดยจะหยดไอโอดีนประมาณ 3-4 หยดนะคะ ลงไปในหลอดทดลองนะคะ ส่วนการทดสอบน้ำตาลนะคะ ก็จะใช้สารละลายเบเนดิกเป็นตัวทดสอบนะคะ ก็หยดสารละลายเบเนดิกไปประมาณ 3-4 หยดนะคะ แล้วก็นำไปต้ม นะคะ เราเอา ที่หยดเบเนดิกนะคะ ไปต้มแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบสี ของสารละลายที่ได้กันนะคะ